สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีรถ Daihatsu Mira ครับนำเสนอกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะแท้อยู่นะครับนะแท้ๆนี่ช่วงนี้หายากนะรถ Mira นะใครที่อยากจะได้เอาไปปั้นต่อครับทำแนวสายซิ่งขับน่ารักน่ารักนะก็ลองดูคันนี้ครับผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 145,000 บาทนะครับคันนี้ เป็นเครื่อง JBJL ครับเทอร์โบนะครับเกียร์ออโต้นะ นี่ครับเบาะก็สวยๆกันเลยครับล้อแท้ขอบ 13 นะครับยางเป็นตัวโยใหม่ๆนะพวงมาลัยโมโม่แท้ครับ คันนี้ป้ายประมูลนะครับไม่ได้ให้ไปนะครับนะก็ ยังไงสนใจก็ติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนะมีเบอร์โทรในนั้นเรียบร้อยนะใครที่ดูทางโทรศัพท์นี่ไม่รู้ว่า ไอ้ลิงก์นี่มันอยู่ตรงไหนนะมันจะอยู่มุมล่างขวามือนะจะเป็นลูกศรชี้ลงนะครับนะคลิกเข้าไปมันก็จะเด้งรายละเอียดขึ้นมานะครับ ติดต่อเจ้าของรถได้ครับผมใส่ลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มไว้ให้นะครับ ก็ติดต่อได้โดยตรงเลยครับไม่ต้องผ่านช่องนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเจอก็เอามาบอกต่อกันนะครับ คันนี้เจ้าของบอกว่าขับทางไกลได้สบายนะครับความร้อนปกติ แอร์เย็นครับรถอยู่บนนะครับส่งกรุงเทพได้ครับขึ้นรถสไลด์ไปนะยังไงก็ ลองดูครับแต่แนะนำครับให้ไปดูตัวจริงครับไปลองขับลอง test ดูก่อนนะครับมีเพื่อนฝูงใกล้เคียงก็ให้ไปดูรถกันก่อนได้นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะบางครั้ง บางคันนี่เจอไม่ตรงปกก็มีนะครับนะแล้วก็ ต้องเตือนกันไว้ครับเพราะว่าช่วงนี้บางคนก็เจอ พวกมิจฉาชีพนะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับที่ว่าเอารถคนอื่นมาแล้วก็ เอามาแบบ ลงขายครับแล้วก็ลงขายในราคาถูกเว่อร์ๆนะก็ลองสังเกตดูครับลองสังเกตดู ถ้ามันราคามันถูกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็บางครั้งมันก็เสี่ยงครับ นะยังไงไปดูจริงครับให้เห็นกับตาเนี่ยมันดีสุดครับนะปกติแล้วเราซื้อรถยังไงก็ต้องไปลองขับลอง test ไปดูตัวจริงก่อนนะครับรถมือสองนะ ก็ฝากกันไว้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ